น้องเคยได้ยินไหมครับว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะศัลยกรรม
อืม เอ๊ะ
เออ
หรือว่า
<laughs> ไม่ไม่ไม่เพราะเพราะแต่งเพราะแต่ง
อ่ะหรือไม่ใช่ อ่ะว่าแต่ในเรื่องของไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งที่พูดถึงเมื่อกี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องบ้านในวันนี้คะพี่ไกด์
อ่า อ่าเคยเห็นไหมครับว่าหลายๆคนเนี่ยเขาจะชอบแต่งบ้านสไตล์นู้นสไตล์นี้โพสต์เรื่องเกี่ยวกับการแต่งบ้านสไตล์ loft แต่งบ้านแนวญี่ปุ่นดีไซน์แบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยอ่าวันนี้นะครับเราก็มีความรู้นะครับมาฝากคุณผู้ชมนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากจะตกแต่งบ้านแล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากไหนดีนะครับ
อืม
เดี๋ยวพบกันได้เลยนะครับใน Insight house
เสาะส่องบ้านค่ะ
ครับจริงๆนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการเริ่มต้นเนี่ยเอ่อจริงๆมีเงินก็ทำได้ครับมีเงินยิ่งมีเงินเยอะนี่จะทำแบบไหนทำได้หมดเลยนะฮะแต่ว่านอกจากที่เราจะมาประเมินเรื่องงบประมาณแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับเอามาเป็นแนะนำเป็นอย่างแรกก่อนก็แล้วกันนะฮะก็คือจุดประสงค์ที่เราจะรีโนเวทก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ อื
เราจะรีโนเวทไปเพื่ออะไรอาจจะเป็นเพื่อฟังก์ชันการใช้งานของเราอาจจะปัจจุบันที่มีอยู่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์อะไรแบบนี้
ม แล้วถ้าเป็นเรื่องของไซส์ขนาดครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นล่ะคะ
เมื่อก่อนอาจจะดีไซน์มาเพื่อเอ้ยอยู่สองคนอะไรแบบนี้แต่พอเรามีสมาชิกเพิ่มอ่าก็จะต้องวางแผนเอ้ยทำห้องของลูกไหมล่ะ
ค่ะ สองคน แต่พอมีลูก ใช่ อ่า
หรือว่าเตรียมตัวจัดสรรปันส่วนไหมมีการ built-in ใหม่ไหมเหมาะกับทุกคนในครอบครัวอันนี้ก็ต้องมาวางแผนกันอย่างที่สองก็คือหาแบบที่ชอบการที่ได้อยู่บ้านตามสไตล์ที่ตัวเองอยากได้ตามสไตล์ที่ตัวเองชอบมันถือเป็นความสุขนะ
ค่ะ อืม
ไม่มีที่ใดสุขเท่าบ้านเนี่ยเคยได้ยินไหมฮะ
ใช่ยิ่งถ้าบางคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ work from home เนาะช่วงโควิดเนี่ยอาจจะรีโนเวทบ้านแบบสามารถทำงานได้ด้วย
อืม ครับ ต่อมานะครับการวางแผนนะครับแนะนำให้ปรึกษาสถาปนิกเพราะบางทีนะครับอยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าความรู้ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่า
ค่ะ ไม่เพียงพอ
เอ่อไม่เพียงพอที่จะไป
ใช่
fix ว่าเอ้ยเป็นแบบนี้นะบางอย่างนะครับเวลาที่คุณไปทุบผนังหรือไปทุบเสาอย่างเงี้ยมันมีผลกับโครงสร้างอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะโอเคต่อมาก็คือการกำหนดงบประมาณอาจจะเราอาจจะไม่ต้องลงทุนเยอะแต่ตอบโจทย์สิ่งที่เราอยากได้ก็ได้นะ
ไม่ได้ ค่ะ โครงสร้างใช่ไหมคะ อืม ยังไงคะ
อ่าเรามีงบประมาณน้อยแต่เราอยากได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นไม้ที่ไม่ใช่ไม้จริงแต่ทีนี้เนี่ยก็จะต้องรับให้ได้นะครับกับอายุการใช้งานของวัสดุนั้นๆ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะครับก็แนะนำว่าให้ลงทุนกับวัสดุที่มันดีและคงทนไปเลยวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้งานเช่นกัน
ค่ะ
ต้องดูสไตล์ตัวเองก่อนถ้าเป็นสไตล์ที่เบื่อง่ายเปลี่ยนบ่อยคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วัสดุที่มันแบบแพงเวอร์ดีมากอะไรแบบนี้
ค่ะ แพงหรือคงทน นานๆ ใช่ใช่อันนี้แบบขอนิดนึงเพราะว่าฮันเตอร์เนี่ยเป็นคนที่แบบชอบเปลี่ยนชอบแต่งบ้านในเทศกาลต่างๆเนี่ยค่ะก็อาจจะเลือกใช้วัสดุที่สามารถปรับเปลี่ยนแล้วได้ง่ายและมีน้ำหนักเบาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ครับก็เป็นคน flexible
ใช่แล้ว
ปรับเปลี่ยนได้ง่ายๆช่างเนี่ยเวลาที่เข้ามารีโนเวทบ้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
หนีไม่พ้นนะครับทุกท่านเนี่ยต้องคอยติดตามผลงานที่ช่างทำด้วยอย่าลืมนะครับช่างเขาทำเก่งก็จริงแต่เขาก็แอบงานเราเก่งเหมือนกันนะเออ
อืม <laughs>
ครับคุณต้องดูดีๆนะครับในการคุมงานช่างต่างๆงานเนี้ยบไม่เนี้ยบเนี่ยขึ้นอยู่กับการคุมงานด้วยเราไปจ้างช่างผ่านทางอินเทอร์เน็ตผ่านทางอะไรมาต้องคุมงานให้ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงอย่างน้อยๆอะครับช่างจะเกรงใจเราเวลาที่เราเนี่ยอยู่หน้างานกับช่าง
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ
อ่า
ื ม
ต่อมานะครับตรวจเรื่องระบบความปลอดภัยของบ้านอีกด้วย
อืม อันนี้สำคัญนะคะพี่ไกด์
สำคัญครับผมระบบความปลอดภัยในบ้านสมัยนี้นะครับบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะติดกล้องวงจรปิดกันละก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า
ค่ะ
ระบบการตัดไฟในบ้านเรื่องเบรกเกอร์นะครับเรื่องสายดินมันมีผลมีอันตรายสูงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะฮะ
อืม โห ถ้าอย่างนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายอมจ่ายเงินสร้าง safety ตั้งแต่แรกดีกว่าจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล
ใช่
หมดหรือยังคะพี่ไกด์กว่าจะได้รีโนเวทบ้านเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังเหลืออีกข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยนะฮะอยากให้ทุกท่านเนี่ยไปศึกษามาเหมือนกันนะครับกับกฎหมายว่าด้วยเรื่องการดัดแปลงอาคารปี สองห้าสองแปด นะครับผมตามที่ขึ้นอยู่บนด้านล่างหน้าจอนี้เลย
อื ม เอ๊ะฮันเตอร์สงสัยค่ะพี่ไกด์ถ้าเกิดว่าฮันเตอร์เนี่ยมีบ้านเดี่ยวอยู่หลังนึงนะคะ
ครับ
แล้วต้องการที่จะต่อเติมบ้านในส่วนของห้องครัวออกมาเพิ่มเนี่ย
อ่า
ฮันเตอร์เนี่ยสามารถทำได้เลยไหมคะ
อ่าคิดว่าทำได้ไหมฮะ
คิดว่าทำได้ไหม เอ้าแล้วทำไมพี่ไกด์ไม่ตอบฮันล่ะคะ
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทางบ้านมาตอบเราก็แล้วกันครับผมนะเดี๋ยวเรามารอติดตามคำตอบจากคอมเมนต์ของคุณผู้ชมกันก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้
ตอบฮันเตอร์ด้วยนะ
อ่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของเราแล้วพบกันใหม่นะครับใน episode ครั้งถัดไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกี่ยวกับบ้านมาฝากกันต้องรอติดตามครับ
ค่ะ ในรายการ Insight House เสาะส่องบ้านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Channel ตลาดนัดบ้านมือสองค่ะ สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย